ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลลำเพลิน Official ครับ วันนี้พาชมบรรยากาศอีกมุมหนึ่งนะครับพี่น้อง พอดีในพื้นที่บ่มี ปลอดโปร่งโล่งสบาย นี่ครับ พื้นที่ด้านศาลานะครับ ศาลาของวัดนะครับ ก็เลยมาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้รับชมครับ นี่ครับ บรรดา FC แฟนคลับครับ พ่อๆ แม่ๆ จับจองพื้นที่ครับ ตอนนี้จะเต็มเบิดแล้วนะครับ เต็มเบิดแล้วครับ ที่เห็นโล่งๆ นั่น มีพื้นที่คนจองนะครับ เพิ่นจองไว้เบิดแล้วนะครับ แต่บ่ทันได้เดินทางมา เสื่อถาดเต็มอยู่ครับ บรรยากาศครับ ไปจนฮอด เริ่มฮอดมิกครับ เลยหลังมิกไปแล้วนะครับ อยู่ด้านบนก็มีครับ และด้านบนก็เต็มนะครับ คนมาหลายครับผม หลายคักครับ เวทีเฮาตอนนี้พร้อมแล้วครับ ตอนนี้กำลังจะเช็คซาวด์นะครับ ตอนนี้กำลังเช็คระบบ เช็คซาวด์ เช็คอุปกรณ์ระบบเสียงนะครับ พาชมบรรยากาศอีกมุมหนึ่งนะครับ ด้านข้างเวทีนะครับ มุมสูงนะครับ นี่ครับ อีหล่าอุ๋งอิ๋งกะมาแล้วครับ กำลังพบปะกับพ่อแม่ FC แฟนคลับครับ อยู่ด้านหน้าเวทีนะครับ ถ่ายรูป ขอจับมือนะครับ
นายมาถึงน้ำ ถึงน้ำ ถึงน้ำก่อนเลย
บรรยากาศครับ
ได้ปะ
ทางร้านค้าร้านขายก็หลายครับ เริ่มทยอยเข้ามาแล้วนะครับ ทยอยเข้ามากันเรื่อยๆ ครับ เริ่มครึกครื้นครับ บรรยากาศดีครับพี่น้อง บรรยากาศดี มื้อนี้ได้รับชมกันเต็มอิ่มแน่นอนครับ
ค่ะ พี่น้องเฮานะคะ ก่อนที่ได้ชมหมอลำ มาบูชาธูปเทียนทอง ที่มาร่วมทำบุญค่ะ ขอเชิญเลยนะคะ ค่ะ ก็ขอขอบพระคุณคุณแม่ทองดา สีแก้วนะคะ ร่วมบริจาค 300 บาทนะคะ
เริ่มเช็คซาวด์แล้วนะครับ
ก็ขอขอบพระคุณค่ะ ค่ะ ถ้าแขกผู้มีเกียรติท่านใดที่มาร่วมทำบุญในการฉลองสัญญาบัตรพัดยศของท่านพระครูในมื้อนี้ ก็ขอเชิญได้นะคะ ที่มณฑปหลวงปู่คำทางด้านทิศเหนือนะคะ มาบูชาธูปเทียน ไปกราบไหว้สักการะหลวงปู่คำก่อนนะคะ มาขอพรหลวงปู่
เด็กตาดำๆ ก็วุฒิ ม.3 จบ กศน. ภาพจำคือหน้าแม่พ่อ กับน้องที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮักได้มีที่พัก มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้ อยากเป็นหมอลำ จึงพร่ำแก่บทหมอสามอย่างนำสิ่งใจที่ บอกกับความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้ แซ่บสุดแก่ เอมมี่ ขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝันมาจบอยู่หลังฮ้าน เหมือนฟ้าบันดาล พาฝันเหมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อกับพ่อหัวหน้าวง ดีใจพอยืนงง หัวหน้าวง กับเฮาวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถาม อีหล่าพอลำ พอร้องได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอ แต่ว่าบ่เก่งคือลางถ้วยลางจาน บ่คิดว่าพ่อสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆ ให้เรียนร้องเรียนฟ้อนกลอนลำ เพิ่นว่าลางเทื่อมีเอฟซีนำเขา หอบเอาความฝันมาจบอยู่หลังฮ้าน เหมือนฟ้าบันดาล พาฝันเหมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ
ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก่อนครับ ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับ
ดีใจ
ต่อไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ